อ่าสวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ โอ้วันนี้ฟ้ามืดนะครับภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะ อ่าพอดีน้องบอล ไอ้ไอ้เจ้าน้องบอลที่ขับหกล้อให้สีเยี่ยมนะครับที่ขับรถ ทีมงานตะเด่นเราครับ แจ้งข่าวมาว่ารถเกี่ยวจมนะ จะเป็นเจ้าปานเจริญครับปานเจริญการช่างจมนะ เลยรีบมาครับกลัวมาไม่ทัน เอารถวินมาเดินทางมาถึงแล้วนะ นู่น จมอยู่นู่นครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไอ้น้องบอลมันขับยังไง จม สูบน้ำโอ้น้ำด้วยนะ แถบนี้ โอ้ ข้าวดีเหมือนกันนะทางนี้นะ น้ำดีครับอยู่ติดคลอง ตรงนี้เป็นเขตเขตอำเภอประโคนชัยแล้วนะ ขึ้นเป็นเขตอำเภอประโคนชัยแล้วครับ เดี๋ยวไปดู นู่นเห็นน้องบอลว่าเนาะ ขับยังไง เป็นปานเจริญนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น สองพันสิบเจ็ดหรือเป็นปีไหนโอ้เข้าผิดทาง โอ้ รถวินนะรถวินช่างอุ้ยเปล่า เดี๋ยวไปดู โอ้เหนื่อยครับ ไกลเหมือนกันนะเดินลงมานะ โน่น มันยืนโมอยู่บนรถ ไอ้เจียนไรเนี่ย <laughs> ใครขับลุงครับ ลุง ลุง ใครขับลุง ไอ้บอล ว่าแล้วหกล้อก็จมทั้งวัน รถเกี่ยวก็จมอีก เออ แป๊บนึงดู
มีบางครั้งโลดอย่างเดียวเลย
เออ
แต่มันมาทุ่งมันมวยเลย
หกล้อก็จมบ่อยกว่าเขา รถเกี่ยวเขาไม่จมมันก็จมอีก
มันมายอดตนิ่งนะใช่เลย
รถเกี่ยวเต้งมา
เออ ไอ้ ไปลาย ช่างอุ้ยป่ะ รถเกี่ยวช่างอุ้ยป่ะไอ้รถรถรถอ๋อ นี่ครับรถวินช่างอุ้ยมานะ มาแล้ว โอ้บอล อ๋อ พอได้เห็นอะไรวิ่งผ่านไปผ่านมา <laughs> คนข้าวมันใครเนาะเลย
ทำงานทำงานครั้งเดียว
เออ
ล้อกันกับของไอ้บอลเลย
เออ ข้างหลังลงนะ
ก็ไม่ได้
โอ้ เป็นปานเจริญสองพันสิบเจ็ดวันนี่คันนี้ สองพันสิบหก
ไม่รู้ สองพันเท่าไหร่ เพราะว่า
จมครับ
มันจมน้ำข้างล่าง
ตูดจมจังหวะขึ้นคันนาสองพันสิบสองเนาะ โอ้ จังหวะขึ้นคันนา
ใช้ไฮดรอลิกแทน
เออ
ลองว่าอร่อย ลงของโตแล้วดีเลยไม่ลง
เออ อ่ะนี่รถวินพร้อมนะ
เฮ้ยโตจะทุบน้ำเลยดิ
อืม มา ขึ้นไป นี่
นายยูทูบฟาร์มไลฟ์สด กับบอลไลฟ์สดมา
สองพันสิบสองไป
นี่ครับคนขับครับคนขับ
เออไอ้นี่หกล้อก็จมทั้งวันเหมือนกันแหละ <laughs> จมมาล่าลายหมด โอ้ เหนื่อยเดินเดินเดินลงมาเดินผิดทางเลยเมื่อกี้ นู่นนะรถเกี่ยวเสียยวนนะเนาะ ไอ้เสียยวน ย้ายมาเร็วนะเมื่อคืน วานยังอยู่ทางนู่นเลย วานอยู่หลังไทยวัสดุวันนี้มาถึงนี่แล้ว โอ้โอ้ช่างอุ้ยสวัสดีครับ
ต้นนั่นแหละช่องไหนนี่
อ๊อดดั้มซิ่งครับ
โอ้
ไอ้
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมนี่
พี่น้องชาว
ครับ
รถเกี่ยวรถ
นี่
รถเกี่ยวข้าวรถแม็คโครครับ
ครับ
ติดลม
ครับเกิดปัญหานะ
ครับ
โทรหาช่างอุ้ยครับ รถวิน
เกี่ยวข้าวติดลมตกสาตกคลอง
ครับผม
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับช่างอุ้ยช่วยได้ครับ
ครับนึกถึงหน้าช่างอุ้ยนะครับ
ครับผมศูนย์
ช่วยได้ครับอ่า
แปดเจ็ดสี่ เก้าเก้าแปดเจ็ดครับ
ครับผมเดี๋ยวใส่เบอร์โทร
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างครับ
ครับผม
ครับผม ถ้าโทรหาประชาติโทรไม่ทัน <laughs> มาไม่ทันเนาะครับ ตีเล็กก็โทรหาไม่ทันหรอก จะบอกไว้อยู่
ตีเล็กโทรมาอยู่
นี่
ครับ
มาไม่ทันแล้วครับ
ครับแต่ว่ามัน คงจะมาไม่ทันหรอก
ครับ
ตอนแรกนะ ตอนแรก เติมมาลิกเลยพี่ เติมมาลิกเลย
นี่นะครับเบอร์โทร เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างครับ
ฝากด้วยครับพี่ฝากด้วย
ครับผม
ฉุกเฉินครับ
ครับ โอ้ น้ำลึกเหมือนกันนะ เริ่มแล้วครับ ดึงสลิงก่อนนะ ปฏิบัติการนะกู้รถกู้รถเกี่ยวปานเจริญนะ ของป่าชีพนะ บ้านเสม็ดเราครับ นี่ มาจมอยู่ไกลนะ ไอ้ไอ้เจ้าน้องบอลนะครับ ทีมงานตะเด่นเรานะหกล้อ ไอ้น้องบอลเขาจำกันได้ครับ มันจะติดไว้มันขาดท่อน้ำมัน
ติดเดสเติมไปแล้วเมื่อกี้ครับทางน้ำมันมันเอียงไงนี่
นี่ ขนาดเลยถึงอยู่นะท่อมันเนาะ อ่ะ สองพันยี่สิบสองนะปานเจริญครับ เจ โอ แปด สี่ โอ้เป็นเครื่องเจไฟแล้วนะ ว่าจะมาถ่ายไม่ได้มาถ่ายทันทีนะรถคันนี้เกี่ยวครับ ถ่ายน้องบอลขับ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวทำเป็นคลิปยาวๆนะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวตัดเป็นสองคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ การกู้รถเกี่ยวครั้งนี้ครับ สี่เยี่ยม อ่ะ อ่ะ สตาร์ทแล้วครับเริ่มแล้วนะ อ่า
ไม่มีที่เกาะเลยมีแต่คานกลางเลย
ขอเอาขาคนขับ <laughs> เกี่ยวเกี่ยวขาคนขับ <laughs> มีที่คอเกี่ยวขาคนขับ
ข้างไหน รู้เดินได้ครับตรงนี้เดินไม่ได้ ขวาเดินได้อะ
อีกบอล โอ้เสียยวน นู่นน่าสมบูรณ์พัฒนาเสียยวน มาเจอกันที่นี่ก็เลยเกี่ยวอยู่ข้างกันเลย นู่น เอาส่งสัญญาณแล้วครับ น้องบอลส่งสัญญาณแล้วนะ
ขยับหน่อยนะครับท่านผู้ชมถอยไปไกล
นี่
ไปอยู่นู่นป่าข้าว
<laughs> เริ่มแล้วครับ รถวินสตาร์ทเครื่องแล้วนะ สตาร์ทวินขึ้นเลย เอา มืดนะวันนี้ท้องฟ้ามืดครับภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะต้องขออภัยท่านผู้ชม นี่ เริ่มดำเนินการแล้วครับเอา นี่ เอา ไปแล้วครับ ไป โอ้รถวินไหลมาแล้วนะ ไหลมาเรื่อยๆนะ เอา ขึ้นมายากนะโอ้หนุ่มตกหลุม ไปแล้วครับ ท้ายมันลงเฉยๆนะจังหวะขึ้นขนา นี่ แล้วครับ ไม่ต้องขับเลยนะลากขึ้นเลย นี่ เรียบร้อยครับ
พอแล้วพอแล้ว
นี่
ได้แล้วมั้ง
เรียบร้อย เครื่องยนต์ จมน้ำเลยนะเมื่อคืนนะ
เดินได้ไหม เนี่ย
เดินสองข้างเลยใช่ไหม
โอ้เดินข้างเดียวนะ
เอาเดินหน้าขึ้นมาอีกนะยังไม่ปลอดภัยเลย ไอ้น้องบอล นี่ ดูความเสียหายนะเครื่อง ท่วมน้ำเลย เช็คความเรียบร้อย
ยัน ปกจกไหมวะเนี่ย
เอา
ปกจก
ให้ลูกพี่ช่วยใส่จนเดินได้นะเนี่ยค่อยกลับเพื่อน
เรียบร้อยครับ จมไม่หนักเท่าไหร่นะ จังหวะจะปีนขึ้นคันนาครับ นี่ ดูรถวิน
เรามีกุญแจมันเนี่ยครับ บอลเองไปซื้อนั้นหรือยังบอล คุณอยู่ในกระเป๋านาย
เทปเทปพันเกลียวอ่ะ
ผมช่วยเปิดเอาในกระเป๋า
เปล่านะ
ที่แบบนี้นะครับ ที่จ้างทีมงานช่างคุยครับ อะไร เออจับตรงไหน
เบอร์อะไรบัตร บัตร
จับตัวนี้ช่วยให้หมด
อันนี้ก็จะระเบิดแล้วนี่
เบอร์อะไร
ก็นี่แหละค่อยค่อยมาใช้เดี๋ยวตัวนี้ตาม
น้ำเข้าเหรอ
ช่างอันนี้มันพร้อมจะระเบิดหรือยังเนี่ย
สายปั๊มแตกครับ
อยากสั่นแล้วอ่ะ
ผมว่า
สั้นสั้นไอ้ตัวมันเป็นเม็ดแตกแน่นอน
ถอดออกมาวัดก่อนแล้วค่อยใส่ ถอดออกมาวัดก่อน
อ่า
ค่อยใส่
คนละวัด
เดี๋ยวเรากุญแจผมมี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สามสิบ
สามสิบสามสองอะไร
โอเคครับขึ้นปลอดภัยแล้วนะ นี่
ใส่ได้ เดี๋ยวจะตัวใหญ่เก็บคืนอ่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะ ปลอดภัยแล้วครับขึ้นได้ละ เดี๋ยวแก้ปัญหาก็ สายแตกครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ ฝากติดตาม เพจอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ